โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีศาลายา เป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ 40 ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานี ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a special express train number 40 from Surat Thani to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.